คำถามต่อไปค่ะ ตกลงพรหมที่พุทธกล่าวเป็นพรหมเดียวกับพราหมณ์ไหมคะ
อันเดียวกันนะก็ตายไปด้วยฌาน
ตายไปด้วยฌาน
แล้วก็จะแบ่งเป็นอันนั้นคือพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านดูเพราะเราจะสมาบัติหรือจะไปเกิดอะไรเนี่ยเช่นเราสมาบัติกรรมที่จะเกิดเป็นนรกเนี่ยสัตว์นรกเนี่ยสมาบัตินะ สมาบัติกับกรรมที่เราทำจึงไปเกิดสัตว์นรกก็คือทำกรรมที่ต้องเป็นสัตว์นรก เพราะนั้นเราทำกรรมเพื่อจะเข้าสมาธิตายคาสมาธิเราก็จะได้เปลี่ยนเป็นพรหม ก็คือทำกรรมเนี่ยแต่นี่การทำกรรมให้มันหมดสิ้นไปก็คือมีศาสนาพุทธที่จะสมาบัติกับความไม่มีไม่เป็น ที่สุดของมัน อายตนะนี้มีสัมผัสได้จริง แล้วก็เป็นปัจจตังต้องสัมผัสได้เองเพราะฉะนั้นผู้ชี้ทางชี้แล้วเราเป็นเราถึงจะเข้าใจ มันจะถึงบางอ้อแล้วทางที่เดินมาเราเป็นยังไงก็จะบอก บางทีพระอาจารย์พูดนำหน้าไปอย่างหนูบอกนำหน้าก็บอกที่เป็นแล้วก็บอกที่ปัจจุบันเราเป็นแล้วบอกเอากำหนดถูกแล้วก็กำหนดต่อ
ค่ะ
บางทีก็ว่าดูจิตแต่ความจริงแล้ว เราก็จิตมันก็รู้กายกายก็รู้จิตรู้เวทนารู้ทั้งหมดแต่สี่ฐาน เราละเลยเอาสติไปไว้ที่ไหนก็แสดงเราไปเพ่งสิ่งนั้น ถ้าไปเพ่งสิ่งนั้น สิ่งนั้นก็เป็นที่มั่นถือมั่นแต่ถ้าเราเพ่งโดยรวมเราเห็นโดยรวมเราจะรู้โดยรวมแล้วถ้ามันขึ้นมันจะไปอย่างที่บอก เวลามันไม่จำก็คือไม่จำสภาวะมันก็ไม่จำเพราะว่ามันไปการ แต่จิตมีสภาพที่รู้อาการที่ปล่อยละวางเพราะฉะนั้น ลองไปล้วงระดับจิตถ้ามีใครกระทุ้งปั๊บมันจะไปนึกออกได้ นึกออกได้ว่าเรามันทิ้งจริงๆนะแม้แต่คำครูบาอาจารย์ถึงอะไรเนี่ยยังเห็นพระเดินจงกรมยังบอกธรรมอยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าหลงไปในนิมิตนั้นก็เรียบร้อยเหมือนกัน ไม่ว่าทำชั้นเลิศแค่ไหนมันก็มาพิจารณาตาม กับการที่ท่าน ใครบอกยังไงเรามีความรู้สึกว่าถ้าเราไปเพื่อมันความปรุงแต่งมันจะหลงไปความปรุงแต่งกับไอ้นี่ปรุงแต่งอีกแล้วถึงท่านบอกมันก็ไม่ใช่ของเรา มันเป็นของท่าน แล้วท่านบอกเราทำไปเพื่อความหลุดพ้นหรือเปล่า ถ้าไปหลุดพ้นเราพิจารณาแล้วมันเป็นไปตามเราก็น่าจะเดินตามแต่ไม่ใช่ไปติดกับนิมิตนี้ แล้วพอสมมุติว่าอย่างเงี้ยถ้ามันเป็นไปปั๊บ ถ้ามันถึงที่สุดมันจะรู้ว่านิมิตมันบอกเราก็จะมายึดกับที่ท่านมาบอกไม่ได้ อย่างเรามาเจอพระอาจารย์เนี่ย พระอาจารย์มากินนะมันจะอร่อยอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วเราไม่กินเราจะรู้เหรอสิ่งที่พระอาจารย์บอกที่ท่านเคยชิมเคยกินมาแล้ว เราก็ไม่มีสิทธิ์รู้ไง แต่ถ้าเขาบอกอย่างนี้เราชิมเรารู้เราก็จะรู้ว่ามันเป็นทางผ่าน ถ้าสมมติมันเป็น ดูในแง่ดีมันคือทางผ่าน แต่ไม่ใช่พอนั่นแล้วก็บอกนี่เนี่ยเพราะว่าองค์นั้นท่านมาบอกไม่ใช่สภาวธรรม มันอาจจะเป็นสภาวธรรมอย่างเช่น เด็กแอบ ครูบาที่บอกว่า ที่เดินแล้วมันหายไปแล้วไปโผล่ที่หมู่บ้านแล้วเห็นนั่น มีวันหนึ่งท่านไปนั่งก็บอกไงว่าให้กำหนดข้างนอก มันข้างนอกมีข้างนอกข้างในบอกอย่างนั้น ท่านเขากำหนดก็จะเห็นในตัวข้างนอกจะวิ่งมาหามาทบตาทุบหูที่จะออกข้างนอกพอมันเข้าข้างในก็จะไปเห็นข้างในก็จะวิ่งผ่านผ่านผ่านหาทางออกจะมาออกให้มาเจอตาหูให้สัมผัสออกมาข้างนอกไงท่านก็นั่งเลยก็ พอเช้าขึ้นมาไปเห็นเด็ก มันชื่อเจ้าเติร์กเจ้าเติร์กมันลูกร้านขายของมันก็จะวิ่งมาหาคนนั้นทีจริงไอ้ทำข้างในก็จะหลอกเหมือนไอ้ตัวในเราเลยเนาะเป็นอย่างนี้ขึ้นมาบนวัดก็มาถามอาจารย์เขาไม่รู้เรื่องรูปนาม ไม่เคยบอกเขาบอกให้เขาช่วยแต่อย่างนี้เขาก็มาถาม ไอ้อาจารย์ ผมไปเห็นไอ้เติร์กมันเหมือนไอ้ตัวข้างในคนเมื่อคืนมันวิ่งมันจะหาทางออก มันบอกว่า แล้วไอ้ตัวข้างในมันวิ่งพอมาเจอตามันก็รู้ตาใช่ไหมพอมาเจอหูก็รู้ที่หูได้ยินเสียงก็มาใช่ไหมพอตาก็ลูบมาอะไรเงี้ยตัวก็ลูบตัวมาแล้วมันก็เข้าไปอีกมันเข้าไปหลายเที่ยวเข้าไปแล้วก็มันก็ไปมุนอยู่นั่นแหละผ่านอย่างเงี้ยไอ้ที่เห็นที่ตาหูจมูกกายนี่เขาเรียกรูป ส่วนไอ้ตัววิ่งข้างในนั่นคือนาม เขาอึง เนี่ยเขารู้เรียกนามนะภาวะจริงเกิดขึ้นมาแล้วแล้วเขาก็เล่าเรื่องที่ไอ้เจ้าเติร์กนั่นแหละ สภาวะธรรมมันบอกว่าเนี่ยเหมือนกับสภาวะที่ตัวเราเป็นแต่มันเอาไปนอกมาเป็นธรรมเนี่ยกายเวทนาจิตธรรม มันจะเกิดมันไม่จำเป็นต้องว่าไอ้ชิ้นนั้นชิ้นนั้นต้องมาอยู่กับกายอยู่กับอะไรแต่เราเห็นด้วยรวมถ้ามันเป็นธรรมก็คือธรรมถ้าเราอบรมดีแล้วปัญญาดีแล้วมันก็จะเห็นแล้วเนี่ยมันทำไมเห็นเป็นอย่างนี้แล้วผู้อธิบาย ถ้าไม่อธิบายถูกต้องไก่ได้พลอย ไก่ได้พลอยก็คือ <laughs> ยังไม่เป็นคนยังเป็นไก่อยู่พลอยเจรไนไม่ได้ อันนี้จะเจรไนก็บอกคนนี้เขาเอาแล้ว เดี๋ยวคนนี้ก็เริ่มจี้เพราะว่ามันจะมีอาการอย่างนั้นอย่างนี้เข้าไปเพราะท่านก็บอก เหมือนอาจารย์มาเป็นผมเลยนะเนี่ยเหมือนอาจารย์มาเป็นผมเลย อย่างกับมาเป็นตัวผมเลยบอกงั้นเอ้าเราเคยไปกรุงเทพมาเราผ่านไปนี่ไป นครชัยสงฆ์ชัยศรีนครปฐมเราก็รู้ที่มันเป็นยังไงบางอยู่ทองอะไรเงี้ยโอ้ คนมันเคยเดินมันก็รู้ดิ โล่งใหญ่เลยพระอาจารย์โล่งใหญ่เลยเนี่ยโล่งใหญ่เลย <laughs> โล่งใหญ่เลย เบาใหญ่เลยโอ้ยอย่างเงี้ยเบาใหญ่เลยเนี่ยแล้วท่านไม่รู้ตำรามาทำไมท่านมีแล้วเราบอกงี้ถึงนี้มาอ้อว่ารูปนาม แล้วเห็นอาการเดี๋ยวเรารู้เลยอย่างเงี้ยปฏิรัติปริยัติปฏิบัติปฏิเวท รู้ระดับที่เขารู้เลย นี่จำเป็นต้องไปฟังสุตตะมาหรืออะไร เล่นยาบ้ามันชนิดเลยมาหาแต่เด็กๆหาบอกว่าตอนที่เนี่ยท่านพูดเหรอ อาจารย์ไม่เห็นอย่างนี้แล้วตอนหลงอยู่นี่ไม่รู้นึกรู้ตัวแล้วไปไหลก็มันไม่รู้เลยมันอย่างเงี้ยไม่มีการมารู้ตัวอย่างเงี้ยหรอกไม่เห็นอาการของตัวเองอย่างนี้หรอก บอกอย่างเงี้ยพูดอย่างเงี้ย แต่ก่อนที่ผมหลงอยู่ไปติดยาติดอะไรจนมาทำงานแล้วก็ยังหลงอยู่ดี มันไม่เห็นแล้วนะว่าตัวเองเนี่ยไม่เห็นอย่างที่หนูเห็นเนี่ยเมื่อก่อนหนูไม่เห็นอย่างนี้ ไหลไปหรือเห็นก็ไม่มีเชา ไม่เฉลียว แล้วไก่ได้พลอยนั่นแหละ มันเจียไม่เป็นคนต้องให้คนมาช่วยเจียหรือเรา ต้องมาเข้าอบรมมาจนกระทั่งเราเจียเองได้ แล้วถึงจะอุปมาไม่อธิบายได้ดี